นะ ห้ามบอกด้วยห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก คำต่อไปค่ะ โห ห้ามบอกนะห้ามบอกและคำต่อไป คำนี้ จำได้ไหมคะสามคำจำได้ไหมเอ่ยจำได้นะห้ามบอกเขาแต่ถ้าเขาพูดออกมาปุ๊บส่งเสียงบอกกันด้วยเขาจะได้มี prop ให้เราถ่าย moment ไงโอเคไหมคุณมีนหันกลับมาค่ะ ชื่อ โห อันนี้
ยากไหมอ่ะ ยากไหม
ยากไหมยากไหมยากไหม
ไม่ยากโอเค
ไม่ยาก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  ไม่ยากแต่หน้า แฟนคลับคุณ
แต่โดนแน่นอน โอเค
ไม่ยากไม่ยากอ่ะระหว่างนี้เราก็จะมาพูดคุยกันปล่อยใจ feel ปล่อยใจเลยอยากพูดอะไรพูดได้เลยนะคะ
ไม่อยากพูดแล้ว เราเล่น
พูดเถอะ
พูดครับพูด
พูดเถอะค่ะพูดเถอะค่ะอ่ะ
ครับ
ง่ายๆเลยค่ะคำถามแรกของเราคือคุณมีนวันนี้คุณคิดว่าสำหรับการถ่ายวิดีโอหรือภาพถ่ายวิคุณดูเครียดมาก คุณเหมือนมาสอบอ่ะแล้วคุณดูตั้งใจฟังคุณครูมากปล่อยใจปล่อยใจปล่อยใจอ่ะปล่อยใจนะคะ คุณคิดว่าวิดีโอกับภาพถ่ายแบบไหนสื่อความรู้สึกได้มากกว่ากันสำหรับคุณคะคุณมีน
จริงๆก็ ทั้งสองแบบครับแต่มันคนละอย่างก็คือรูปภาพนี้เหมือนเราจะแบบว่า
อ่า อ่า
คือ moment ต่างๆตอนที่เราถ่ายรูปอ่ะมันจะมีความรู้สึกแล้วก็ความทรงจำในนั้น
อืม อ่า
ส่วนวิดีโอก็จะแบบ เหมือนเป็น สิ่งที่แบบว่ายืนยันว่าสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นจริงครับผม
นี่เขาเหมือนตอบเขาตอบตามความจริงนะ
ผมพูดไปยังอ่ะพูดไปยังโอเค
ยัง คือเขาตอบความจริงแต่เฮ้ย จริงเหรอ อ๋อ ทีมงานบอกว่าคุณพูดค่ะคุณพูดคำว่า โอเค อุ้ยระบบ AI ทำงานอยู่นะคะตอนนี้คือขนาดเดี๋ยวว่าแต่แฟนคลับเลยพี่ยืนข้างเขาพี่ยังไม่ได้ยินเขาพูดโอเคเมื่อกี้เขาพูดโอเคไหมคะคุณได้พูดไหมคะ ไม่ได้พูดจริงเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ได้พูดเหรอ คุณพูดไหมคะพูดก็ได้ลองพูดดูลองพูดดู
อ่ะ
โอเคไหมคะ
พูดก็ได้ครับ
อ่ะขออนุญาตเพิ่ม prop ให้เรานิดนึงค่ะนี่ น้องคาปิบาร่านะคะก็เป็น prop แบบตรงไหนดีตรงไหนดีคะ อ่ะ น่ารักขึ้นกว่าเดิมอีกนี่เป็น feel ว่ามีเพื่อนละมีเพื่อนแล้วนี่คำถามเมื่อกี้คือจริงๆจะบอกว่าคือคุณมีนเนี่ยก็คือชอบทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอก็ชอบเพราะว่าภาพนิ่งเนี่ยอาจจะเป็นความทรงจำที่เรามีการย้อนกลับมาดูอย่างเช่นวันนี้แฟนๆย้อนกลับมาดูปุ๊บนี่ไงงานที่เราไปเจอคุณมีนวันนั้นที่ยูเนียนมอลล์งานของ
ใช่ครับ
Samsung Galaxy A56 5G ใช่ไหมแต่ถ้าเห็นแต่ภาพนิ่งจำไม่ได้เลยว่าเขาติดคาปิบาร่าบนแขนทำไมถูกไหมแต่ถ้าเรามีวิดีโอที่มีความคมชัดแบบ 4K ของ Samsung ก็ทำให้เราได้สามารถย้อนกลับมาดูได้ว่าทุก moment ของเราเนี่ยมีการบันทึกไว้ด้วยวิดีโอนั่นเองนี่ต่อไปค่ะคุณ ต่อไปค่ะคุณ ระหว่างกล้องถ่ายรูปกับกล้องที่มาจากมือถือสำหรับคุณมินส่วนตัวแล้วถ้าคุณได้ไปท่องเที่ยว คุณเลือกที่ใช้กล้องจากมือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูป ถ้าเรามาเที่ยว ศูนย์ที่เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่ง
แต่ผมว่าการใช้ กล้องโทรศัพท์อ่ะมันก็สะดวกเหมือนเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เป็นคนพกไปไหนมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเราเห็นภาพที่เราอยากถ่ายหรือว่าอยากถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ถ่ายได้เลย
อ่า
ไม่ต้องแบบว่าพกกล้องหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆสะดวกกว่า
คือมีความสะดวกคือเข้าใจได้ว่าอ่ะกล้องใหญ่อาจจะมีการแบบน้ำหนักเยอะ บางทีเราต้องแบกไป หรือว่าบางทีเราแบบแต่งตัวมาแบบชิลๆแต่งตัวหล่อๆมางานอย่างนี้เราจะมาพกกล้องมันก็อาจจะแบบรู้สึกว่าอาจจะไม่สะดวก
ใช่
ซึ่งการมีกล้องในมือถือก็คือความสะดวก
ใช่
หยิบขึ้นมาจากกระเป๋ากางเกงปุ๊บถ่ายได้เลย
ใช่
แบบนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมเฮ้ยเขาดูเกรงเนาะ คุณว่าเขาเก่งไหม คือเขาตอบความจริงนะ แต่เขาเหมือนคิดคำอยู่ว่าเขาจะหลุดพูดอะไร แต่คุณสามารถพูดคำว่าโอเคได้แล้วนะคะ อันนี้คือเราพูดได้
โอเคครับ
เพราะเราติดน้องไปแล้วหนึ่ง
โอเคครับ
โอเคพูดได้โอเคพูดได้แต่รอบนี้เขาผ่านนะคะเขาไม่พูดเลยเขาไม่พูดเลย
ครับผม
ไปกันต่อค่ะคำถามต่อไป คืออยากจะถามคุณมีนนิดนึงว่า คุณเคยเป็นไหมบางทีเราเคยไปเจอ moment อะไรบางอย่าง แต่เราดันพลาดโอกาสที่จะถ่าย moment นั้นไว้เหมือนมันผ่านไปแล้วแต่เรารู้สึกแบบเสียดายอะไรเงี้ยคุณเคยไหมคะอยากให้คุณได้เล่าประสบการณ์นิดนึง
เคยครับเคย เคยครับก็เหมือนตอนที่ อ่า
อะไรคะตอนไหนคะตอนไหนคะคุณรู้สึกว่าตอนไหนที่คุณพลาด moment นั้นไปแล้วอยากจะย้อนกลับไปโหน่าจะถ่ายไว้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆน่าจะเป็นตอนที่ไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนขับรถผ่านสถานที่ต่าง
อ่า คุณอย่าทำให้เขาแกล้งสิ
ๆใช่เหมือนเวลาขับผ่านที่แบบว่าสวยๆต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเราแบบถ่ายไม่ทันก็เสียดายเหมือนกัน
อ่ะ อ่า แต่เราสามารถเลี้ยวกลับได้นะคะ
ก็ ไปหลายคนไม่รู้ว่าเขาจะให้เลี้ยวกลับไหม
คือ อ๋อ คือว่าบางทีแบบผ่านที่สวยๆแต่มันผ่านไปแล้วเมื่อกี้คือตามันมองทันแต่กล้องมันไม่ทัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่มี moment ในแบบนี้ที่จริงๆสามารถจริงๆถ้าเราจะทำเนาะเราเลี้ยวกลับได้ถูกไหมมี moment อื่นไหมคะที่เราแบบมันพลาดเราพลาดเลยอะค่ะแบบมันไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เฮ้ย
ตอนไปดูแฟชั่นโชว์ก็ได้ครับแบบผ่าน
อ่า
อย่าเสียงดังสิตกใจ
คือคนที่ลุ้นตอนนี้คือแฟนคลับแล้วเหมือนเขาแข่งเอง
ใช่
ไม่แต่คุณลุ้นเกินเขาตกใจนึกว่าเขาพูดแล้วเมื่อกี้มีคำว่าแฟชั่นโชว์ในโจทย์ป่ะคะเนี่ยอ๋อไม่มี
ลุ้นลุ้น ผมลุ้นเลย อ๋อโอเคครับ
เหมือนไปดูแฟชั่นโชว์
ใช่แล้วก็บางลุคที่เราแบบถ่ายไม่ทันหรือว่าแบบไปเจอโมเดลที่เราชอบอะไรเงี้ยก็ไม่ทันใช่
มันก็ถ่ายไม่ทันแล้วเขาเดินกลับเข้าไปเขาเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเมื่อก่อนตอนที่คุณเล่นบาสล่ะคือมีการชูตแล้วคุณสะสมคะแนนต่างๆแล้วคือคุณถ่ายไม่ทันนี้มีไหมคะ โอ้
บ้างครับมีบ้าง
มีบ้างไม่มีบาสเลยมีบ้างเลย
มีบ้างครับ มีบ้างครับ
มีบ้างที่ไงคะที่ไงเอ่ย
ที่เราไปเล่นกีฬา
เฮ้ย เฮ้ย ยังไงอ่ะ สุดยอดนะสุดยอดมีบ้างมีบ้างที่เราเล่นกีฬาแต่บางทีก็ไม่ใช่คุณเล่นบางทีก็เป็นเพื่อนคุณเล่นมีบาสบางทีคุณก็ไปดูเพื่อนเล่นบาส
ครับผม ใช่ครับก็เหมือนช่วงนี้ผมก็แข่งบาสอะไรเงี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยไม่ต้องใช้ระบบ AI เลยนะเป็นเสียงแฟนคลับล้วนๆไม่เห็นจะมีเสียงตืดตืดเลยมาแต่มาแล้วค่ะนี่คุณฮะ
ไม่ใช่คำว่าเล่นเหรอ
นี่คุณคะคุณคะเลยนี่มาค่ะ
อ๋อโอเคครับ
นี่ก็ต้องมาอีกหนึ่ง prop เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้น้องกับคาปิบาร่าเขามีด้านหลังไม่เหมือนกันคนละตัวคนละตัวไม่เหมือนกันรอบนี้เขาว่าไหนดีฮะตรงไหนดีคะคุณ เออ อุ้ยเป็นสไตล์แบบหันหน้าหาการกลัวน้องเหงาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ moment คุณมีนแต่ moment ของคาปิบาร่าด้วยนะคะ <laughs> วิแต่ว่าผ่านมาแล้ว3คำถามเขาก็ถือว่าเก่งนะคะเนี่ยแต่เราเหลือกี่คำนะคะ หนึ่งคำนะเหลืออีกหนึ่งคำนะอย่าบอกนะอย่าบอกอย่าบอกอย่าเกรงด้วยคนดูก็ห้ามเกรง รู้เหรอ โอ้มันใหญ่ไปใช่ไหมได้อยู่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 ดูอ่ะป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 ะ
ได้ครับได้ครับ
อยากรู้ว่าคุณมีนเป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอหรือมีการถ่าย vlog อะไรแบบเล่าเรื่องราวอะไรบ้างไหมหรือว่าคุณมีเทคนิคในการถ่าย เฉพาะตัวประจำตัวเราเนี่ยคือยังไงบ้างเอาแป๊บนึงนะกำลังทะเลาะกับคาปิบาร่าแป๊บนึง ตรงไหนดีฮะหรือจะเป็นแขนด้านนู้นไหมฮะ เป็นแขนด้านนู้นไหมจะได้มีสองข้าง moment ถ่ายเลยวิแฟนคลับบอกว่าเกาะไหล่ไหมคะ เขาอาจจะมีตัวที่สามก็ได้ มันจะอยู่ตรงไหล่
ครับผม
เอาใหม่เอาใหม่คำถามมาใหม่คืออยากถามว่าปกติคุณมีนะคะเป็นคนที่ถ่าย
ครับ
vlog หรือว่ามีคนเป็นการถ่ายตัวเองมีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษเฉพาะตัวเราเองไหมปกติเราถ่ายประมาณไหนคะคอนเทนต์ของเรา
ปกติให้ทีมงานถ่ายฮะ
ไม่เป็น feel ว่าแบบถ่าย เป็น vlog ของเราอะไรอย่างเงี้ยไงแบบว่าคนเดียวหรือว่าเป็น feel แบบพูดคุยกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ก็มีครับก็เป็นเซลฟี่อะไรเงี้ย
เซลฟี่แล้วถ้าเป็นวิดีโอล่ะคะ
เซลฟี่ฮะ
มีไหมคะแบบ one take อะไรอย่างเงี้ยที่คุณถ่าย
วิดีโอเซล ฟี่ คืออะไรครับ
เป็น feel ว่า one take เลยสวัสดีค่ะวันนี้ผมอยู่ที่งานของ
อ๋อ one take โอเค อ๋อก็
Galaxy อะไรมีไหมมีไหม
มีครับมี long take ใช่ไหมใช่
มีอยู่เหมือนกัน
มีครับ
แล้วคุณมีเทคนิคเฉพาะตัวของคุณไหมคะเวลาที่คุณแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างงี้
ก็ใช้เทคนิคการตัดต่อครับถ้าพูดผิดอะไรเงี้ย
อุ้ย แต่คุณรู้ไหมคะว่า Galaxy A56 5G เขามี AI ตัดต่อให้คุณ
อ้าวเข้าเลยเหรอ
เข้าเลย
เข้าเลยครับ
มันถูกต้องมากเมื่อกี้นี้
ครับผม
ไม่ก็แสดงว่าจริงๆแล้ว Galaxy A56 5G เนี่ยก็ตอบโจทย์คุณมีเหมือนกันนะ เพราะเขาบอกว่าปกติ trick ของเขาคือตัดต่อ
ใช่
trick คือการตัดต่อ
คือบางทีพูดอยู่แล้วแบบเสียงรถผ่านบ้างแล้วก็พูดผิดบ้างอะไรเงี้ยครับผม
พูดผิด เราก็ต้องมีการตัดต่อบ้าง
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปถ้าใครที่ใช้ Galaxy A56 5G ก็จะมี AI ตัดต่อให้คุณเห็นไหมก็เป็นการตอบโจทย์แล้วก็ข้อนี้เขาพูดอะไรมาไหมคะเมื่อกี้นี้ ไม่พูดไม่พูด
อันนี้ไม่รู้เนี่ยคือว่าอะไร
เอาละเอาละ เอาละเอาละไม่พูดไม่พูดแต่ตอนนี้ look เขาแบบ moment เขาแบบเก็บกันได้ดีไหมคะ moment ตอนนี้คือเก็บได้ทุกจุดน่ารักไหมคะ หมายถึงคาปิบาร่าน่ารักไหมคะ อ๋อคุณว่าน่ารักไหมคะสองตัวที่อยู่ตรงแขนคุณน่ารักไหมคะตอนนี้ คุณคะ น่ารักไงอ่ะน่ารักไหมล่ะ ไหมล่ะ ขอเสิร์ฟอีกหนึ่งตัวค่ะ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟตรงนี้ไว้ไหนดีคะแฟนคลับว่าตรงไหล่เหรอมันจะเกาะได้ไหมล่ะคุณ ไหล่อะลองดูลองดูเดี๋ยวให้ทีมงานลองดู เอ้ย มันจะไม่อยู่นะคะคุณ หรือเป็นมือไหมคะเป็นมือไหมคะมือด้านที่ไม่ได้ถือไม้ นี่เห็นไหมล่ะ มือตรงขาเฮ้ยอันนี้ล้ำเหมือนกันนะพี่ไม่ได้คิดถึงเลยอะตรงขาเหรอ นี่ <laughs> เอาจริงนะลุกเป็นแล้วจะเห็นเขาที่งานไหนคะขอถามหน่อย งานนี้ใช่ไหม Samsung Galaxy A56 5G นั่นเองอ่ะไปกันต่อจริงๆคำถามนี้จะเป็นคำถามสุดท้ายของภารกิจนี้แล้ว
ยังไม่หมดอีกเหรอครับ
ซึ่ง
โอเค
แต่คุณพูดไปหมดแล้ว
โอเคครับ
อ่ะไม่เป็นไรถือว่าเราได้มาแบบได้สัมภาษณ์เขาเนาะเขาบอกว่า ถ้าคุณได้มี moment ของการได้ถ่ายคลิปวิดีโอภายใน56วินาทีสำหรับคุณมีนคิดว่าเราจะถ่ายคอนเทนต์อะไรดี ได้แค่56วินะ
เล่นบาสแล้วกันครับ
อุ้ย56วิมันจะพอเหรอคะคุณกำลังจะชูตแต่ยังไม่ลงหรือเปล่า
ทำเป็น slow ไง ทำเป็น slow
นี่เขามีความล้ำ
ครับผม
ทำเป็น slow ให้มันได้56วิ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้ววันนี้อีกหนึ่ง moment ที่คุณได้ทำแน่นอนก็คือคุณจะได้เก็บภาพประทับใจกับแฟนคลับของเราวันนี้ที่เขาจะเป็นผู้โชคดีขึ้นมาบนเวทีด้วยกัน5ท่าน เดี๋ยวมีแน่นอน moment นี้นะคะอ่ะสำหรับภารกิจนี้ผ่านไหมคะ แต่เขาพูดครบทุกคำเลยนะผ่านเหรอ ผ่านถ้าผ่านขอเสียงดังหน่อยผ่านไหมคะ ต้องคุณทำหน้าออนออนออนผ่านไหมคะ อ่ะผ่านค่ะ ผ่านค่ะไอ้ภารกิจแรกนะคะคุณมี3
โอเคครับ
เอาไปกันต่อภารกิจที่2ค่ะภารกิจนี้